สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นการบันทึกเงินเพิ่มของเดือนกุมภาค่ะ ข้อมูลมีดังนี้นะคะ หนึ่ง นางสาวสุขใจเก่งมาก เงินเดือน ห้าหมื่น บาท สอง นายดีจริงแน่นอน เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เบี้ยขยัน หนึ่งหมื่น บาท หักขาดงาน ห้าร้อย บาท สาม นางสาวงามจริงดีพร้อม เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เบี้ยขยัน หนึ่งพัน บาท เราจะกลับไปที่โปรแกรมกันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอหลักของโปรแกรมนะคะ เราจะเลือกเงินเพิ่มค่ะ เลือกบันทึกเงินเพิ่มรายได้อื่นโบนัสค่ะ ตั้งแต่วันที่นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด ค่ะ คลิกโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ รหัสพนักงานนะคะ คือ ศูนย์สอง ค่ะ คือนายดีจริงแน่นอนค่ะ วันที่นะคะ คือวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเบี้ยขยันค่ะ กดเลือกค่ะ ยอดเงินนะคะ คือ หนึ่งหมื่น ค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการต่อมานะคะ รหัสพนักงานคือ ศูนย์สาม ค่ะ ชื่อนะคะ คือ นางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ วันที่นะคะ คือวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด ค่ะ ยอดเงินนะคะ คือ หนึ่งพัน ค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ประเภทเงินเพิ่มนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกเบี้ยขยันค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ เราไม่ต้องการบันทึกข้อมูลอื่นแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ ต้องการยกเลิกข้อมูลนี้ กด Yes ค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามีรายการขึ้นมาสองรายการแล้วนะคะ เราไม่ต้องการบันทึกเพิ่มแล้วค่ะ กด Escape ออกค่ะ ก็จะกลับมาสู่เมนูหลักนะคะ ขอบคุณค่ะ